สวัสดีครับพบกับเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ ตอนนี้ครับมาดูนะครับว่า พี่ฟิล์มทำอะไรกันครับ ดูครับ นี่คุณแม่ก็คุยกับพี่ฟิล์มอยู่ครับ
แม่กำลังคุยเรื่องสีนิน
ซีนินเป็นไรครับ
สีนินมันดื้อ นู่นมันไปนอนตรงนั้นมันกัดเปลเพิ่งขาดหมดเลย
<laughs> ดูซีนินยืนงงครับ อะไรเนี่ยซีนิน
ยอดเลย
ดูครับพี่ฟิล์มก็เพิ่งกลับมาถึงเมื่อกี้ครับ เพิ่งกลับบ้านมาครับ เล่นกับซีนินอยู่ครับ
ปิดแล้ว2 อาทิตย์ สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ก็เล่าเรื่อง ให้คุณอาฟังค่ะ
ก็ได้ปิดเรียนเพิ่มใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปิดถึงวันไหนครับไม่มีกำหนด
11 กรกฎาคมค่ะ
อู้10 กรกฎาคม วันนี้วันที่อะไรฮะ
วันนี้วันที่30 มิถุนาค่ะ
โอ้ พี่ฟิล์มปิดถึงวันที่11 กรกฎาคมใช่ไหม
ใช่
โอ้โหปิดอีกยาวเลยครับ
สีนิน
ส่วนผมก็ไปโรงเรียนครับพี่ฟิล์ม ก็ปิดครับเพราะว่าพี่ฟิล์มเป็นโรงเรียนใหญ่ผมเป็นโรงเรียน
เพชร
เล็กครับ ดูครับ สุพรรษาก็ตัวเปื้อนเลยครับดูครับ พื้นที่ครับแถวนี้ ฝนตกครับ เปียกหมดครับ สายไปเหยียบหญ้าด้วยสา หญ้าปลอกแล้วนี่
มา
เดี๋ยวหญ้าหักเดี๋ยวปลูกไม่ได้
ใครเอาไก่อะไรมาวางกันตรงนี้อีกแล้ว ใครเอาไก่อะไรมาวางไว้ตรงนี้อีกแล้ว
กันหันลม หักเดี๋ยวฟิล์ม
ไม่เอากังหันลมมาวางไว้อะไรตรงนี้ มานี่มานี่สา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปแล้วไปแล้วฟิล์มเราไปหาใจบุญนะ โอ้โหครับ
เพชร
ดูครับ
ทำไมตัวเปื้อนจังเลย
ตอนนี้นี่เปียกหมดเลยครับ
จะตกแป๊บเดียว
ก็พี่ฟิล์มได้ปิด ได้เล่นกับสุพรรษาอีกยาวครับช่วงนี้ ฟิล์ม ดูครับ สุพรรษาทำอะไรน่ะ ดูครับบรรยากาศดีมากครับช่วงเย็น สุพรรษาก็เดินเล่นกับพี่ฟิล์มครับเมื่อกี้ วันนี้ไม่ได้เดินไกลครับเพราะว่าฝนตกครับ ถนนแฉะครับ ก็พามาเดินแถวบ้านครับ พอได้ยืดเส้นยืดสายครับ ดูครับสุพรรษาก็ถูไปครับ สุพรรษาก็เล่นใหญ่เลยนี่ โหพี่ฟิล์มไปเอาตุ๊กตาแดงมาเล่นแล้ว พี่ลองสุพรรษาเหยียบแตกนะ ลองนั่งดิ โอ้โห พี่ฟิล์มกลับมาจากเรียนสุพรรษาก็ดีใจครับ รู้ไหมนี่พี่ฟิล์มจะปิดเทอมอีกนานเลย ปิดเรียนอีกนานเลย โอ้โหครับ พี่ฟิล์มก็เล่นกับน้องนะครับ เลิกเรียนมาวันพุธครับ แล้วก็ปิดยาวไปอีกครับ ก็ FC ทุกคนนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันนะครับผม เอ๊ะอ่อนละสุพรรษาอ่อนละ สุพรรษาอ้อนใหญ่เลยครับตอนนี้ ไม่ปิดครับ รู้สึกว่าฝนจะเริ่มมาอีกแล้วครับนี่ มาครั้งที่สองหรือเปล่านี่ เมื่อกี้ผมก็เกือบกลับบ้านไม่ได้ครับ แต่ว่ามีเพื่อนมาส่งครับ เป็นช่องพลายทองเพชรครับที่มาส่ง ตอนแรกกลับมาจากโรงเรียนไม่ได้ครับ แต่ว่าช่องพลายทองเพชรก็มาส่งครับเมื่อกี้
ปึ้ง
<laughs> พี่ฟิล์มเล่น เอ๊ะ นั่นแหละ เอ๊ะ อ้อน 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 เอ๊ะ เอ๊ะ อ้อนพี่ฟิล์มใหญ่เลย เออ <laughs> เสื้อเปื้อนหมดเลย
เพิ่งซักเอง
ดูครับ พี่น้องกันนะครับ เล่นกันครับ มีความสุขมาก
เล่นละ เล่นละ
สุพรรษานี่ไม่กล้าเล่นตุ๊กตาแดง กลัวแตก กลัวอะไรหรือเปล่าครับ เลยไม่กล้าเล่น
เตะเลย เตะไปเลย เตะไปเลย เตะไปเลย
<laughs> พี่ฟิล์มบอกเตะมันเลย เตะมันเลย
ไหน เตะมันเลย เออ เตะมันเลย เตะ เตะ เตะ
ก็โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ให้รับชมเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ สุพรรษาเล่นดินใส่เต็มหน้าเลยเมื่อกี้ ขอบคุณครับ